สถานที่ใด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 ช่วยเจ็บไข้ก็ไม่ไหวพระภูมิมาไม่มีใครใครรักษาช่วยป้องกันอันตรายถ้าใครกิจบูชาพระภูมิมาไว้ควรใจกิจการงานใดใดทำสิ่งใดไม่อับจนทั้งความเจ็บไม่มากลายทั้งความไข้ไม่ไม่ไม่มาปนด้วยเดชะพระกุศลได้อยู่เย็น เป็นสุขาจินน้ำและจินดินที่รับกินไตเกห้ายามอยู่ในพื้นพระสุธาพระภูมิมายิ่งก็ปล่อยให้อยู่นอกขอบจักรวาลมนุษย์ที่ใดและก็เกิดมามามีสินทานสู้เป็นสัตว์เดรัจฉานอย่ามาเบียนมนุษย์สา <coughs> หรบูรณ์พระพุทธปฐมุตบริสุทธิ์ที่ไกลพระปริวัติผู้เป็นใหญ่อยู่อากาเนผู้รสิทธารักเส้นกาสะโปสพระเจ้าอยู่ไม่กระคราโหระดีอาทางตาพระพิพังทางพระครูผู้บริวารอุดรสกยราชมีอำนาจฤทธิกยันอีสานพานตะวันผู้ทรงทัดดิบปนันปริมากรปัทวีสีสังรันแปด องค์สมเด็จพระผู้ทรงตอนอากาศมีบวรพระพิพังนางเชิดใจพระภูมิเจ้าดิษา ช่วยป้องกันอันตรายด้วยเดชะเจ้าของเรือนก็แต่งของมาถวายขอให้ประสิทธิมีเอ๋ยชัย